สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ที่ 31 กรุงเทพชุมทางหาดใหญ่นะครับ เป็นรถ CNR นะครับ ฮิตาชิหมายเลข 4513 นะครับ ไปแล้วครับ ก็ขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัถย์เข้าสู่สถานี Samsen แล้วนะครับ ขบวนทักษิณารัถย์ต้นทางกรุงเทพปลายทางชุมทางหาดใหญ่นะครับ สุดยอดมากเลยนะครับผม